4สารกลางเก่าเปลี่ยน
สายตรวจจักรยานชื่อนี้หลาย ๆ ท่านคงเริ่มคุ้นหูกันมากขึ้น แต่สำหรับเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นอยุธยา สายตรวจจักรยานเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2546 ซึ่งมีทั้งกำลังพลตำรวจจริงและอาสาสมัคร แต่ในเรื่องการป้องปรามด้วยมุมที่ตำรวจค่อนข้างจะยังมีระยะห่างกับประชาชน การมีอาสาสมัครภาคประชาชนมาช่วยเสริม จึงเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนะต่อกันทำให้กำลังพลสายตรวจจักรยานสภ.พระนครศรีอยุธยา เป็นที่รักและไว้ใจทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ท่านพันตำรวจโทพีรศักดิ์เจริญพันธ์สารวัตรปราบปรามสภ.พระนครศรีอยุธยา พูดถึงความเป็นมาเรื่องนี้ว่า
ทำไมต้องจักรยานล่ะครับ ในส่วนของพระนครศรีอยุธยาเนี่ยหนึ่งนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างอย่างหลากหลายสองนะครับก็คือเป็นมรดกโลก บางจุดเนี่ยเขาห้ามรถใหญ่เข้านะครับ จะต้องเดินเอาหรือว่าใช้จักรยาน
ดาบตำรวจชยุทธจันทวิมลผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามเล่าถึง 10 ปีของสายตรวจจักรยานว่า
มีต้นแบบจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือ หน่วยงานสายตรวจจักรยานนานาชาติหรือ IPMVA การดูแลนักท่องเที่ยว ที่ใช้จักรยานนะครับตำรวจภาพลักษณ์ที่ออกไปก็จะดูซอฟต์จะดูนุ่มนวลจะลดกำแพงระหว่างประชาชนกับตำรวจนะครับ
ประชาชนพบเห็นเขารู้สึกดี แล้วก็เขาจะมีความรู้สึกว่ามีตำรวจออกมาดูแลเขาเยอะขึ้น
การที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครจักรยานเนี่ยต้องนำเรียนเลยว่าเราค่อนข้างจะดูคุณภาพพอสมควร
ไม่จำเป็นจะต้องทุกคนมาแต่งเครื่องแบบมาออกมานะครับ แต่ว่าก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาอะไรเงี้ยครับผม
ก็มาบ่อยเหมือนกันมาแทบทุกวัน
ไม่ใช่ว่าดูแลเฉพาะคนไทยนะครับ บางทีชาวต่างชาติอะไรเนี้ยบางทีเขาไปยางแตกยางอะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือเขาได้หมด เพราะว่าหลาย ๆ คนนี้พูดภาษาอังกฤษกันได้
In Amsterdam?
I work in Amsterdam, police.
แถมเป็นตำรวจด้วย Patrolling around.
Yeah. How many? We have 6,000.
ก็ฝากทางพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พบปะสายตรวจจักรยานที่ไหนก็ บอกเหตุมากล่าวกันได้นะครับ เรายินดีที่จะดูแลท่านอยู่แล้วนะครับ
และทุกวันนี้สภ.พระนครศรีอยุธยาก็ยังรับสมัครผู้มีจิตอาสาที่จะเข้ามาช่วยงานราชการอีกจำนวนมาก อิทธิพลบารมีเกรียงไกรนักข่าวพลเมือง ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย รายงาน